อันนี้เดบาทนี่ยังเนี่ย ปัจจัย
อันนี้ก็ใส่ทั่วไป ข้าวสุกเดี๋ยวใส่ อันนี้ใส่ข้าวสุก
อันไหนใส่ข้าวสุก
อันนี้ใส่ข้าวสุก
เอาตักตักตัก อันนี้ใส่
บาทแรกใส่แต่ข้าวสุกนะโยมนะเพราะว่าข้าวสารอาหารแห้ง เน้นรอรองหลังด้วย ถ้าจะใส่หมดก็เดี๋ยวใส่หม้อใหญ่ ลดเลยก็ได้
ใส่ข้าวสุกหมดบ่
ก็ใส่ พอนั่นก่อนโยมถ้าจะใส่หมดเดี๋ยวใส่หม้อไปเลยโยม ข้าว ใส่บาตรแรกอย่างเดียว ข้าวสุกโยมเดี๋ยว
คล้องหน่อยครับคล้องเอามาแตกดัง เพราะเท่าไหร่
อ้าว
อภิวาทนาสี
สเนจ วัฏปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง